ทำไมเราต้องสวดมนต์ทุกคนเคยสงสัยไหมไม่สวดได้ไหมบางคนทำไมต้องละหมาดเคยได้ยินคำว่าละหมาดไหมสำหรับคนที่นับถืออิสลามหนึ่งทำไมต้องอไปไหว้องค์เทพที่มีภาษาเทพภาษา,าพระโพธิสัตว์แมกวันอิมภาษาของอะไรเทพอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเคยสงสัยไหมเพราะทุกอักขระจำไว้นะคะทุกคนเพราะทุกอักขระมีมนนะคะจำไว้นะทุกอักขระที่เราเอ่ยมาทุกอักขระที่เราท่อง ทุกคนจิตของเราอาะค่ะมีหลายระดับการสวดมนต์ก็มีหลายระดับเหมือนกันจิตที่ต้องการทําวัดเช้าทํำวัดเย็นได้บุญแล้วอ่าได้บุญแล้วนะระดับหนึ่งนะคะว่าเฮ้ยมีความตั้งใจจะทำสามวัน9้าวันสิบวันหนึ่งเดือนหนึ่งปีห้าปีจิตได้แล้วจิตได้แล้วนะจิตได้ในเรื่องของการสะสมเรื่องความตั้งใจแต่พอไปสวดจริงๆเราพยายามสวดเร็วเพราะเราจําได้แล้วจิตไม่ได้ไปเกาะกับ คำบริกรรมหรืออักขระส่วนนั้นไม่ได้บุญนะคะไม่ได้พูดเองนะคะถ้าเกิดว่านะพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยเพราะว่าฟังพระมาแล้วมาบอกต่อเพื่อให้จิตเราอะได้เกลาไปอีกหนึ่งขั้นนะคะเราไม่ได้เก่งนะทุกคนไม่ครัวไม่ได้เก่งกว่าใครเวลาเราสวดเร็วเราต้องไปดูความตั้งใจของเราว่าเราจับคําบริกรรมได้หรือเปล่าถ้าเราจับคําบริกรรมหรืออักขระ,ระไม่ได้ นะคะอย่างนะโมตสสะพระควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะถ้าเราสวดช้าเราจับอักขระได้หมดเลยว่านะโม,มตสสะเห็นไหมคะแต่ถ้าเรานะโมตสสะพระควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะนะโมตสสะพระวราโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสสะนะโมตสสะพระวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสสะทุกคนคะจบเหมือนกันคะ่ะแต่เราไม่ได้เพราะจิตเราไปจับไม่ทนันจิตเราไปจับอักขระไม่ทนันตรงนี้ต้องยอมรับว่าไม่ได้อะไรนะคะอันที่ต้องยอมรับก่อนนะพอจิตเรายอมรับได้เราจะประปับปรุง เพราะฉะนั้นทุกคนบางทีเราเสียเวลาเปล่านะคะอันนี้อันนี้พูดตามพระนะบางทีเราเสียเวลาเปล่าคนสวดมนต์ได้บุญเพราะจับอักขระตัวอักษรที่มีมนขลังได้เพราะฉะนั้นพอมันครบสูตรหนึ่งเจตนาสองอต้องการให้คนอนุโมทนาสาธุด,ด้วยสามรู้สึกว่าเป็นบุญแก่ตัวเองแล้วก็ผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งประกอบมันต้องรวมตัวก็คือ การสวดของเราต้องมีสติเร็วได้ไหมเร็วได้แต่ต้องเร็วในระดับที่จิตไปจับได้จิตจับทันนะคะโอเคนะาสาธุฉะนั้นทําไมพระท่านบอกว่าเธอไม่ต้องสวดมนต์เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงหรือนั่งสมาธิสามชั่วโมงหชั่วโมงหรอกถ้าเธอสามารถทําในสิบนาทีของเธอเป็นทองคําได้เธอปรารถนาสิ่งใดละ่ะเพราะอักขระมีมน ทุกคนครูก็กระจ่างไม่ใช่ครูพูดเพื่อให้คนขี้เกียจนะคะหลายคนจะเอาข้ออ้างเหล่านี้มาขี้เกียจไม่ได้นะคะแค่คุณทําความเข้าใจกับสิ่งที่ครูพูดสมมุติว่าเรามีความตั้งใจสูงมากเราตั้งใจมากเลยว่าหนึ่งเดือนนี้ทั้งเดือนเราจะสวดมนต์นั่งสมาธิทุกคนแล้วเราตั้งใจมากแต่เราอ่ะรู้สึกว่าเรายังไม่แกร่งพอที่จะอะไรอย่างเงี้ยเราเลือกมาหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งมนคาถาทุกคนลองดูนะอันนี้ฟังมาจากครูบาอาจารย์อีกแล้วยกความดีให้ครูบาอาจารย์นะคะให้อะไรบ้างหนึ่งเจตนาสองความตั้งใจตั้งมัน่นสามคืออักขรของตัวอักษรของมนบทนั้นๆที่คุณสวดแล้วมนนั้นจะเข้ามาหาคุณนะคะแล้วมนนั้นมีพุทธคุณธรรมคุณและสังคคุณนะคะในหนึ่งมนนั้นน่ะ แล้วถ้าเราตั้งใจเราได้เต็มเลยแต่ทีนี้บางคนฉันอยากเอามาอวดไงว่าฉันสวดมนต์สามชั่วโมงและฉันก็อยากอวดนะว่าฉันนั่งสมาธิได้เกินหนึ่งชั่วโมงไปถามค่ะว่าในขณะที่คุณสวดสวดมนต์สามชั่วโมงคุณจับอักขระจริงๆให้จิตคุณไปอยู่กับสิ่งที่คุณสวดได้กี่นาทีหรือคุณรู้สึกว่าคุณอยากทําให้มันเสร็จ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 หรือใจคุณเปี่ยมสุขในขณะที่คุณสวดมนต์ทำไมคุณสุขทุกบ,บทเลย คุณรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมแป๊บเดียวสวดจบ3ามชั่วโมงไปไปสังเกตที่อาการของใจนะคะเขาเรียกลิ์ของใจนะคะเพราะฉะนั้นค่ะไม่เกี่ยวเลยว่าใครสวดมนต์สชั่วโมงจะได้มากกว่าคนที่สวดแค่บทเดียวถ้าคุณตั้งใจสวดบทเดียวแล้วจิตคุณเป็นบุญเป็นกุศลโอ้ทุกคนคุณสามารถขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลย